ลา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 
อะไร
ลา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 
ทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยว
ลา ลาลาลา
เฮ้ย
ลาลาลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่ใช่แล้ว
ลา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 
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเลือดมึง ไม่เอาเลือดเลยเหรอ เฮ้ยอย่าบอกเดี๋ยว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 ว่าแล้วอ่ะเจ็บ
โคตรอภิมหากาพย์แกลกเมดสาว
เอาละทุกคนเตรียมตัวรับแรงกระแทกโดน report ชัวร์
อุ้ยตายไว้เคดินนางรอเรียกมันนี่มามาโจรลงโจรลำโจรเฟี้ยวอะไรคะ mage สาวคนใหม่มาแล้วค่ะแบบดิจิตอล
แม่งเอ้ยนิดเดียว
จังหวะนี้ mage สาวต้องโชว์เฟี้ยวค่ะดูดวิญญาณแบบสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลลี่ เคลลี่
หนูทำอะไรผิดอ่ะ
อุตตะแหมนางรอเรียกคิดว่าตัวเองเป็นหม่อมแม่ของวงการ mage หรือไงมาเพื่อนนิดเดียวสวย
อย่านะเว้ยกูลายกูกะแล้วเชียวอย่าชุดโกโกวากูหายไปไหนวะเนี่ย
อุตตะบางครั้งแพนด้าก็รู้สึกโหยหาจากหนึ่งหนึ่งกับ mage สาวเหรอคะเป็นไงกันเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรแอทเทค แอทเทค ทำบ้าอะไรวะเนี่ย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะทั้งการป้อมทั้งบวกกูทำทุกอย่างมันกูดูดวิญญาณเย้แพนด้ามึงมาเนี่ย สวยหรูแล้วก็แพ้
อ้าว
เย้ไม่เป็นไรละมันเริ่มต้นเกมใหม่มาเจอกับ mage สาวมึงไม่ใช่ mage สาวเพราะมึงไม่ออกของเวทมึงออกของแข็งดังนั้นกูจะดูดเคลลี่มึงเลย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 จัดมาเลยเลยเอาไปเลยเลยมันจะเป็น mage สาวต้องเสื่อมเสียที่เสียง และแล้วมันก็มาถึงยุคที่ mage สาวสองตัวต้องมาดันป้อมใช่ไหมสเตฟานี
อ้าวนี่กูชื่อสเตฟานีเหรออ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่นาตาเลียใช่ใช่
หนีไปสเตฟานีหนีไป หนีไปสเตฟานีล่ะ
นาตาเลียน่าสงสาร
มึงเป็นกระเทยได้ปลอมปลอม
แน่จริงมึงก็ดึงกูสิ
ดึงวิญญาณดูดวิญญาณ
มึงดูดทีมกูจะดูดกูดูด
มึงมานี่ มึงทำเสียชื่อเสียง mage สาวมึงมานี่เอลโซมึงมานี่มึงต้องโดน mage สาวมึงต้องโดน mage สาวในการคิว mage สาวหิวหิวดูขนาดพุงกูได้กูหิวเหลือเกินมึงไม่ต้องยึกมึงมานี่
กูทำอะไรผิดเนี่ย เกมนี้อยู่
ดึงวิญญาณดูดวิญญาณ
ดึงแต่ละทีไส้กูแทบแตก
อย่ามาท้าทายอำนาจของ mage สาวดูดวิญญาณโน่นโน่นนิดเดียวจะครึ่งหลอด
ตุเย่
นี่แหละพลังของ mage สาว
เฮ้ยวัดเปล่าวัด
อาจารย์ ไม่นะ
กระจอก
ลาลาลาฉันแพ้เขา mage สาวแพ้แต่กูชนะเกมอะโทษทีแล้วก็ชนะแบบ mage สาว
เออหยุด หยุดเห็นพลังของ mage สาวแล้วมึงหยุดมึงจะไปลงลงลงแรง มีไฟเข้าเกมมึงหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
อย่าหาทำนะครับ report ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ